ฟิโลเดนดรอน กอนี้นะคะ สวยงามมาก กอใหญ่ๆนี้เส้นผ่าศูนย์กลางก็ ประมาณห้าเมตรเลยนะคะ แล้วก็สูงก็ประมาณ ประมาณสี่เมตรค่ะ ประมาณ สามสี่ เมตร ประมาณนั้นเลยนะคะ สูงใหญ่มาก มาชมทุกครั้งที่ช่วง ที่ ดอกไม้กำลังออกดอกสวยก็เป็นช่วงเดือนตุลา ทุกปี สี่ปีแล้วค่ะ เห็นต้นฟิโลเดนดรอน ต้นนี้อยู่ข้างท่อทางระบายน้ำ ทางน้ำไหลผ่าน ก็เลยตั้งข้อสันนิษฐาน ว่า ฟิโลเดนดรอน ก็ชอบน้ำเหมือนเหมือนกันเลยกับคาร่าลิลลี่ กับไอริส แล้วก็ได้ร่มเงาจาก ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างหลัง ก็คือไม่ได้รับแดดเต็มวัน เรียกว่าอยู่ในร่มรำไรแล้วก็ ข้างหน้าก็จะเป็น ทางระบายน้ำ น้ำไหลผ่าน เนี่ยค่ะ ที่ที่เห็นใบเขียวๆก็คือกอของคาร่าลิลลี่กับไอริส สวยงามมาก สวยงามมากจริงๆค่ะ ต้นใหญ่ใบใหญ่มาก โอ้โห อลังการเลย ในสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ก็ มีต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับสวยงาม เดินทั้งวันก็ไม่ไม่ทั่วถึงนะคะ สวนใหญ่มาก นี่เลย ข้างทางน้ำไหลผ่าน คลิปนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวนพฤกษศาสตร์ Wollongong Botanic Wollongong ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ